สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับจ๊อบนะครับจะมาแนะนำวิธีการปรับซาวด์แล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับเครื่องมือที่ชื่อว่า Fractal Audio รุ่น FM3 Turbo นะครับผมจะยืมพี่โดนมา ก็มีเวลาช่วงนี้ก็เลยว่าจะทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับการปรับซาวด์ในกับเจ้าตัว FM3 นี่แล้วกันเนาะตามชื่อคลิปเลยจะเริ่มจากว่างเปล่าแบบนี้เลยครับ แบบไม่มีบล็อกอะไรเลย แล้วก็ลองสร้างซาวด์ drive แบบที่กลางๆ เล่นได้หลาย ๆ แนวดูสัก preset หนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้เราไปพร้อม ๆ กันเลยครับว่ามันจะเริ่มจากยังไงบ้างในแบบของผมแล้วกันนะครับ <coughs> นะก็เริ่มจากสร้าง Input ก่อนเลย แล้วก็ลากมาที่ Output นะครับ ลาก chain มาเลยอ่ะไหนๆทำ Output และผมอธิบายเลยแล้วกันว่า Output ในเคสนี้นะครับที่เราคุยกันอยู่ที่เราฟังกันอยู่เนี่ย อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันจะเป็น 2 Channel เนาะผมส่งออกไปเป็น Output 1 L กับ R นะครับผมที่ปลายทางจะ pan สุดซ้ายกับขวาเนาะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าได้ฟังกับลำโพงมอนิเตอร์ที่คุ้นเคย หรือว่าลำโพงสเตอริโอหรือว่าหูฟังที่คุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ช่วยกันแยกแยะความแตกต่างของ sound ไปด้วยกันนะครับผม โอเคอ่ะตอนนี้สร้าง chain Input Output ขึ้นมาแล้วเสียงออกแล้วนะครับเป็นเสียง DI กีตาร์นี่แหละโอเคแล้วก็ต้องเริ่มจากการเลือกแอมป์มาสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ สร้างบล็อกแอมป์ขึ้นมา โอเค เอาที่ผมคุ้นเคยไหมจะได้เร็วๆเนาะผมจะใช้เอาอย่างนี้แล้วกันเสียงดีๆ แล้วก็กลาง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 ๆเอาเป็น Friedman เนาะ Friedman BE 2010 จับคู่กับ Cabinet นะครับ สร้างบล็อก Cabinet ขึ้นมาโอเคผมก็จะคุ้นเคย <laughs> คนใช้รุ่นเก่าเนาะจะเลื่อนไปหา Legacy ก่อน เอาเป็นพวก ผมจะคุ้นก็ cab พวก Mesa เนอะครับ แล้วก็จะมี Bogner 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 เอา Bogner ก็ได้ Bogner Bogner ในนี้จะเขียนเป็น Uber ครับทุกคน Uber อยู่ตรงไหนอะ่ะ เจอแล้ว โอเค <coughs> ทีนี้ก็ อ่ะ มีเสียงแล้ว โอ้ดังเชียว อาจจะลดเลเวลลงล่วงหน้าสักนิดนึงก่อนครับ เดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยเพิ่มขึ้นมาเนาะ โอเค ลด gain ด้วย เราเอาได้พอ channel นี้ โอเคครับ ตอนนี้เราได้เสียงหลักที่จำเป็นและ คือเสียง amp กับ บล็อกของ amp แล้วก็บล็อกที่เป็น cabinet นะครับผมรอบนี้ยกตัวอย่างการสร้าง sound ผมเลือกใช้หัว amp เป็นของ Friedman นะครับผม แล้วก็ cabinet นะครับ หมวด Legacy Uber นี่คือ Bogner นะครับผมขอใช้เป็น High Res เลยนะครับผมทีนี้ ผมจะค่อยๆไล่เรียงวิธีการเวลาผมปรับ sound เนาะก็คือเราจะอยู่กับหมวดของ Input นี้ก่อนนะครับ Input Trim กับ Gain เนี่ยนะครับผม Input ตัวเนี้ยกีตาร์บางตัวเนี่ยมัน output แรงมากจนมันไม่เหลือ headroom ตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ตัวนี้ยังพอโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ Input Trim ตัวนี้จะปรับลงหรือว่าไม่ปรับก็ได้นะครับผม แต่ว่าเราก็ดูที่ซาวที่เราอยากได้เนาะ เวลาปรับลงเนี่ยมันก็มีอาการลดเกณฑ์ที่ดีอยู่ถ้างั้นเราอยู่ในกรณีที่เราไม่ปรับก่อนแล้วกันนะครับโอเคนี่ว่าลองได้อ่อนกว่านี้นิดนึง โอเคอ่ะโอเค ผมว่าเบื้องต้นตรงนี้ในขาเนี้ยมันค่อนข้างโอเคและในโทนที่เราใกล้เคียงกับที่เราอยากได้เนาะในสารตั้งต้นค่อนข้างโอเค ผมว่าตรงเนี้ยมันโลเยอะไปนิดนึงผมอาจจะเริ่มจากการคัดตัวนี้ดูก่อน ก็ดูเปิดขึ้น ซาวดูเปิดขึ้นค่อนข้างโอเคครับตอนนี้ ทีนี้ถ้าเราพยายามดูเรื่อง low อยู่ เราก็จะมีปุ่มที่เกี่ยวข้องกับ low อยู่ก็คือเบสกับ depth เนี่ยนะครับ อาการ low จะชัดเจน Depth นี่จะออกเป็นอาการ low แบบลึกๆนะครับผม แล้วก็ตัวเบสนี่จะออกเป็นลักษณะของโทนนะครับ เข้าใจความโทนเนาะ แล้วก็ความลึกของเบสนะครับ มันมีผลอาการที่มันต่างกัน กลางๆก่อน ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไร depth หายแล้วมัน low ลึกมันไม่มีเลยนะครับ เอาไว้ประมาณนี้ก่อน อาจจะฟังดูเหมือน low ล้นนิดนึงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเกลี่ยทีหลัง เกลี่ยเลเวลสักนิดนึง อ่ะ ทีนี้เรื่อง low เราคิดว่าประมาณนี้ก่อนนะครับผม เรื่องของเสียงกลางเสียงแหลมเป็นยังไงบ้างนะครับ ลองเปิด Bright ดูนะครับ ปุ่ม Bright Cap นี่จะมีผลแล้วนะ เนี่ยอาการของ Bright ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อยู่ที่ Bright Cap ตัวนี้นะครับผม แล้วแต่ชอบเนาะ มันก็จะบางคนก็น้อยๆก็ได้ อาจจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ ถ้าเราเปิด Bright Cap ขึ้นมาหน่อยก็ตัวเสียงใสๆก็จะเปิดขึ้นหน่อย ผมอาจจะไว้ที่สักประมาณเท่านี้ สมมติเปิด Bright เนาะลดลงสักนิด ลอง โอ้ลดลงสักนิด โอเค สมมติว่า <coughs> ในหน้านี้ผมค่อนข้างโอเคและในหน้านี้นะครับ ID วันนี้จะประมาณนี้ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้ว เราลองดูข้ามไปที่หน้าถัดๆไปว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผม หน้านี้ก็จะเป็นตัดขอบเล็กน้อยครับ พวกโทนของหลอด ก็มีความต่างอยู่นะครับ ความเหนียวเหนียวโลโลด้วยนะครับ อันนี้จะแซบๆกว่า พวกนี้จะ โอเค สมมุติว่าเลือกตัวนี้แล้วกัน หน้านี้ก็ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ผมเองก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดมาก จะมาเลือกตัวเนี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับผม อาการของ tube มันนะครับ แถบถัดไปก็จะเป็น power amp นะครับผม อันนี้ก็ ไม่ได้แตะมากนะครับ ข้ามไปข้ามไปนะครับ พวกนี้อาการของหลอดเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้กัน ถ้าใครรู้จักพวก อาการของหลอดแต่ละตัวเนี่ยก็จะเลือกง่ายหน่อยนะ อย่างผมเคยใช้ดีเซลเนี่ย ผมก็จะเคยใช้หลอดพวก KT อยู่แล้ว 77 78 เอ้ย 77 88 อย่างเงี้ยครับ มันจะมีความหนาขึ้นมานะครับ ของ power tube พวกเนี้ย นะครับ KT 88 นี่เป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้จะอุ่นหนากว่าเลยนะครับ แอมเนี่ยเก่าๆคลาสสิกก็จะมีพวกนี้ครับ EL 84 EL 30อันนี้เสียงสายชัดครับ แต่ตัวนี้หนากว่าเนาะ นะชอบตัวหนามากกว่า ก็จะมี 6L6 นะครับผมที่เล่นกัน มันจะขุ่นหน่อยเพราะว่าเอาตัวนี้แล้วกันยกตัวอย่างแล้วก็ โอ้มีรายละเอียดอีกเยอะครับตรงนี้ เรื่องของ จำลองเสียงเรื่องไฟเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ speaker พวกนี้ ตีซะว่าเรายังไม่ปรับแล้วกันนะผมเองก็ไม่ได้ปรับเยอะครับ รายละเอียดเลือกโทนที่ชอบมาแล้วตรงรายละเอียดพวกนี้ถ้าไม่ได้ ซีเรียสมากก็ไม่ต้องมาแต่งเพิ่มครับมีพวกถ้าจะตัดขอบมันจะมีตรงนี้ครับที่ผมจะ มาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเรื่องของคัดย่านต่างๆตรงเนี้ยอันเนี้ยจะมีผลค่อนข้างเยอะแหละ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่าแต่ละย่านเนี่ยเขา sensitive ยังไงบ้าง120นี่เอาเรื่อง เนี่ย250นี่กรอกๆเลยนะครับ ว้าว โอเค ถ้างั้นเริ่มจาก cut low ก่อนครับ ง่ายๆเลย ความปลอดภัย เนี่ยพวกนี้ลายกีตาร์เราไม่ได้ต้องการหนาแน่นขนาดนี้อยู่แล้วครับ เขี่ยเขี่ยลดไว้สักหน่อย พวกแหลมนี่ถ้าไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้อง cut มากก็ได้นะครับ เพราะว่าการจมเนาะ เดี๋ยวพอ cut เยอะมากก็จะอาจจะจมนิดนึง cut แค่พอเอาสะอาดสะอาดพอ โอเค ทีนี้ขอขึ้นเลเวลสักนิดนึง อ่ะ โอเค ถือว่าเรา cut ไว้ในนี่ในหน้าของ amp นะครับเนี่ย เราประมาณนี้แล้วกันใน part ของบล็อก amp โอ้โห อ่ะ ถัดไปความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบล็อกของ cabinet นะครับ ที่มีผล แล้วก็เป็นตัวแปรของเสียงอย่างแท้ true นะครับผม ตอนนี้ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้คือ Uber นะครับผมตัวนี้นะครับที่ผม คุ้นๆว่ามันเป็นจำลอง amp ยี่ห้อเอ้ย cabinet ยี่ห้อ Bogner นะครับ โอเค อ่ะนี่เราเลือกมาแล้ว หลังจากที่เราตกแต่งเสียงบล็อก amp นะครับ เสียง cab ทำอะไรกับมันได้อีกนะครับ ให้มันดีขึ้นมาจากที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ หน้าแรกเลยครับ พื้นฐานเจอ low cut นี่เราใส่ก่อนเลย ถ้าเป็นผมนะ เมื่อกี้ก็ cut ไปแล้วนิดหน่อยเนาะใส่เลย 40 50 ปลอดภัยครับ high cut ของ cabinet นี่ ดึงลงมาอ่ะประมาณ 12,000 13,000ก่อน เดี๋ยวผมลองคืนให้ฟังนะ โอเค ประมาณนี้ผมว่าสะอาดนะ แล้วก็กันแซบ ว่าน่าจะอย่างเงี้ย น่าจะกำลังดี หน้านี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถัดไปดูซิว่า มีอะไรให้เล่นอีก โอ้ นี่นี่นี่ อ่ะเล่นให้ดูหน่อยก็ได้ ตรงนี้ก็มีปรับอยู่ นะครับ Preamp Type นะครับผม โอ้ต่างอยู่นะ ดูสิตึงยัง คนเล่นรู้สึกอยู่นะ ไม่รู้ว่า คนฟังรู้สึกยังไงมั่ง Preamp โอ้ ตัวนี้รู้สึกฉ่ำๆนะ โอเค ในหน้าของ cabinet นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ เนาะตรงนี้ก็ ไม่ได้ปรับมาก ไม่ได้ปรับมาก เป็นไง ชอบหรือยังโทนหลัก ไม่ชอบตรงไหนย้อนกลับไปดูได้EQ ได้อีกนิดหน่อยนะครับ แหลมไปก็มาลดลงสักนิดนึงตรงนี้ ผมว่าผมโอเคแล้วนะโทนนี้นะ โอเค ถ้างั้นเราลอง <coughs> เพิ่มมิติโดยการใส่ reverb กันสักตัวไหมนะ ทีนี้วิธีการใส่ reverb ของผมมันจะเหมือนกับ Send Return เนาะ ผมจะสร้าง chain ออกมานะครับ แล้วก็ใส่บล็อก reverb เข้าไปนะครับ mix 100 mix สุดเลย ถ้าเกิดมีปุ่ม Q dry นี่กด Q dry เลยครับ ไม่เอาเสียงจริงเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเอาที่คุ้นเคยแล้วกัน Vocal Plate โอเคลดเลเวลลงหน่อยนึง เดี๋ยวเราลองฟังอาการแบบนี้นะครับ วิธีการที่จะ ถ้าเราอยากฟัง reverb เปล่าๆเนี่ย เรามาที่ output 1เนาะ แล้วก็ปิด row นี้นะครับ ปิดเสียงของ row ที่ 2 ทั้งหมดอย่างนี้นะ ปิดเลย เนี่ยเราก็จะปรับโทนของ reverb ได้อย่างชัดเจนแหละว่าโทนมันเป็นยังไง มิติมันเป็นยังไงบ้าง Time นี่ก็เดี๋ยวปรับให้ฟังนะ ได้ยินความแตกต่างไหมของ Time มีผลต่อหางชัดเจนนะครับ สมมุติเราชอบประมาณนี้ โอเค ไซส์เป็นยังไงบ้าง มันเป็นขนาดของมันเนาะ ฟังยากนิดนึง EQ เนาะ Reverb เองก็ควรจะ low cut สักหน่อย เพื่อไม่ให้มันกวน ห้องมันจะหึ่งๆนะ ถ้าเราไม่ low อันนี้อ่ะเรา low cut เข้าไปเยอะๆหน่อยทีนี้ปรับไปปรับมาเปิดเสียงจริงขึ้นมาเป็นไง ถ้าเทียบกับเสียงจริง ผมว่าแหลมไปนิดนึงนะครับ ลดหน่อย แล้วก็ time ลงหน่อยนะครับ เอาลองเป็น high ได้ไหม โอเค มีแวว ลองเปิดปิดฟังดู แห้งๆ ลองลดเลเวลลงอีกสักนิดนึง จะดังไปหน่อย โอเค สวยนะกำลังสวยนะ เล่นคอร์ดแล้วก็จะมี reverb ประคองหลังไว้ โอเค ทีนี้ก็ delay ไหม delay สักตัวไหม เนาะอ่ะ ลองต่อในลักษณะเดียวกันนะครับ อ้าวติดติดเอเลือกบล็อก delay มาสักหนึ่งตัวนะครับผม อันนี้ผมแนะนำเลยเนาะmix 100เหมือนเดิมก่อน mix 100 Q Dry ผมแนะนำเป็น Duo Delay นะครับ จะได้เลือกสองฝั่งได้อย่างชัดเจนลดเลเวลนิดนึงนะครับ ตอนนี้ Duo เนี่ยยังไม่ได้สั่งค่า time เนาะเราสมมุติไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วกัน โอเค ปิด reverb ก่อน ยังไม่ได้ทำอะไรมากเลยครับ โอเค ถือว่าพอใจเนาะ แทบไม่ต้องปรับอะไรเลยฮะ เปิด reverb มา ปิด delay เปิด reverb มา เปิด delay มา โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวจะลากยาวกันไปนานนะครับผม เริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าใครสนใจในฟีเจอร์ไหนของตัว FM3 ก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกัน จะพยายามลองทำคลิปแบบนี้อธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับผม วันนี้ฝากไว้ด้วย ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องของวงไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ